เปิดบ้านโรเซ่BLACKPINKตกเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล ชีวิตไอดอลสาว K-POP ไม่ใช่เรื่องง่าย และส่วนใหญ่จะมีการเดินทางที่ยาวนานเพื่อริมรสความสำเร็จ บุคคลหนึ่งที่มีประสบการณ์ทั้งขึ้นและลงของการเดินทางครั้งนั้น คือโรเซ่BLACKPINKและในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวงนี้มีชื่อเสียงจากการทำงานหนักและความรักของแฟนๆ ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะไอดอล แต่ทว่าอพาร์ตเมนต์ของโรเซ่BLACKPINKกลับกลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง เนื่องจากบัญชีอินสตาแกรมของเธอ เช่นเดียวกันกับสมาชิกคนอื่นๆของ BLACKPINK โรเซ่ชื่นชอบที่แบ่งปันชีวิตประจำวันของเธอกับลิงเสมอ ไม่ว่าเธอจะออกไปข้างนอก ตามตารางงาน หรือแค่เที่ยวในเกาหลี ไอดอลสาวคนนี้ก็ไม่เคยพลาดที่จะโพสต์ภาพที่สวยงามลงในอินสตาแกรมของเธอ และดูเหมือนว่าการอัปเดตล่าสุดของโรเซ่BLACKPINKทำให้ชาวเน็ตแห่ชื่นชมอพาร์ตเมนต์ที่สวยงามของเธอในภาพไอดอลสาวอยู่กับสุนัขของเธอ และมุมมองที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าจะมีทิวทัศน์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเกาหลี แม้ว่าจะดูสบายและอบอุ่น แม้แต่เฟอร์นิเจอร์และ layout ของบ้านไอดอลสาวก็ดูหรูหรา วิวก็น่าทึ่งมากเกินไปเช่นเดียวกัน